ดีท็อกใจด้วยกุศลบท10สูตรล้างพิษความคิดชีวิตปังแน่นอน วันนี้อาตมาจะมาพูดเรื่องกุศลบท10ให้ฟังกัน เชื่อว่าหลายคนอาจจะเคยได้ยินมาบ้างแล้ว แต่วันนี้เราจะมาทำความเข้าใจกันแบบจริงจัง และมาดูว่าจะเอาไปใช้ในชีวิตประจำวันได้ยังไงบ้าง แล้วมันส่งผลดียังไงกับตัวเรา กุศลบท10นี่แบ่งเป็น3หมวดใหญ่ๆนะโยม 1. กายกรรม3ด้วยว่าการกระทำทางกาย 2. วจีกรรม4ว่าด้วยการกระทำทางการพูด 3. มโนกรรม3ว่าด้วยการกระทำทางใจ มาดูกันทีละข้อเลยนะ กายกรรม3คือการกระทำทางกาย3ข้อ 1. ปาณาติปาตาเวรมณี ไม่ฆ่าสัตว์ตัดชีวิต ง่ายๆก็คือไม่ทำร้ายใครหรือสัตว์อื่นๆ มีความเมตตาต่อสัตว์โลกด้วยกัน 2. อทินนาทานาเวรมณี ไม่ลักทรัพย์ ไม่เอาของคนอื่นมาเป็นของตัวเอง ไม่ว่าจะเป็นของคนในออฟฟิศ หรือแม้แต่การก๊อปปี้เพลงผิดลิขสิทธิ์ก็ไม่ควรทำนะ 3. กาเมสุมิจฉาจารา เวรมณี ไม่ประพฤติผิดในกาม รักเดียวใจเดียวไม่นอกใจแฟน ไม่แย่งแฟนชาวบ้าน เรื่องนี้สำคัญมากในยุคดิจิตอลที่ติดต่อกันง่ายผ่านทางโซเชียลมีเดีย วจีกรรม 4 คือการกระทำทางการพูดมีด้วยกัน4ข้อ 1. มุสาวาทาเวรมณี ไม่พูดโกหก พูดความจริงอย่างเดียว ไม่ต้องกลัวว่าจะเสียหน้า ยอมรับผิดเมื่อทำผิด อย่าไปแชร์ข่าวปลอมในไลน์เด็ดขาด 2. ปิสุนายะ วาจายะ เวรมณี ไม่พูดส่อเสียด ไม่นินทา ไม่ยุให้คนทะเลาะกัน แต่ช่วยสร้างความสามัคคีในกลุ่มเพื่อนในที่ทำงาน 3. พลุสายะ วาจายะ เวรมณี ไม่พูดคำหยาบ พูดดีๆ อย่าด่า อย่าสาปแช่งผู้อื่น ถ้าโกรธก็นับ1 ถึง 10ก่อนพูด 4. ผับปลาปาเวรมณี ไม่พูดเพ้อเจ้อ พูดแต่เรื่องมีสาระ ไม่ซุบซิบนินทา ไม่แชทเลื่อยเปื่อยทั้งวัน เสียเวลาเปล่าๆ มโนกรรม 3 คือการกระทำทางใจมี3ข้อ 1. อนาพิชชา ไม่โลภอยากได้ของคนอื่น พอใจกับสิ่งที่มี ไม่ต้องอิจฉาคนอื่นที่รวยกว่า เก่งกว่า สวยกว่า หล่อกว่า 2. อาพยาบาท ไม่คิดร้ายกับใคร ให้อภัยไม่จองเวร แผ่เมตตา แม้กับคนที่เราไม่ชอบขี้หน้าก็ตาม 3. สัมมาทิฏฐิ มีความเห็นถูกต้อง เปิดใจกว้าง รับฟังความคิดเห็นที่แตกต่าง ไม่ยึดมั่นถือมั่นจนเกินไป แล้วมันส่งผลดียังไงกับเราบ้างล่ะ 1. ทำให้เกิดความสงบสุขในชีวิตเราและสังคมรอบข้าง เมื่อทุกคนเว้นจากการเบียดเบียนกัน สังคมก็จะมีความสงบสุข 2. พัฒนาตนเอง การฝึกควบคุมกาย วาจา และใจ ช่วยให้เราพัฒนาตนเองให้เป็นคนที่ดีขึ้น 3. สร้างบุญกุศล การสร้างความดีย่อมส่งผลให้เกิดผลที่ดีต่อชีวิตเรา 4. นำไปสู่ความสุขที่แท้จริง การมีศีลธรรมทำให้จิตใจสงบ ปราศจากความเดือดร้อนใจ 5. เป็นพื้นฐานของการปฏิบัติธรรมขั้นสูง การรักษาศีลเป็นพื้นฐานสำคัญในชีวิตคนเรา การเจริญสมาธิและเป็นการพัฒนาปัญญาไปในตัวด้วย โยมเห็นไหมว่ากุศลบท10นี้ไม่ได้ล้าสมัยเลย ยิ่งในโลกยุคนี้ที่วุ่นวาย เต็มไปด้วยข่าวปลอม ความเครียด การแข่งขัน การนำกุศลบท10มาใช้ จะช่วยให้เราอยู่ร่วมกันอย่างมีความสุขมากขึ้น ลองเอาไปปฏิบัติดูนะ รับรองว่าชีวิตจะดีขึ้นแน่นอน ถ้ามีข้อสงสัยอะไร ก็คอมเมนต์มาคุยกับอาตมาได้เสมอ สาธุ